บ้านเฮาให้โชคสวัสดีครับผม ก็สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของเซียนมืดเนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองห้าหกแปด มาซาดีก็บ่มาพี่น้อง เป็นหยังจังให้มาซาเพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดเพิ่นก็คัดเนาะพี่น้องเพราะว่าเลขเพิ่นหลุดสองงวดติดล่ะ บอกพี่น้องตรงๆเสียแล้วหลุดสองงวดติดไปแบบ บ่มีเยื่อใยเลยบ่มีจักตัว เนาะพี่น้องเลขวิ่งกับบ่มีศูนย์กับหนึ่งบ่มีจักตัว เลขมันออกนี่แม่พี่น้องนี่เลขมันออก สอง สาม สี่นี่บนนี่ เลขล่างมันออกหกสอง ของเพิ่นกับบ่มีจักตัวเลขวิ่งศูนย์กับหนึ่งบ่มีเลย ไปคักไปแน่ หลุดก็หลุดคักหลุดแน่เนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาไม้พี่น้องแก้มือไม้ ย่ามเข่ากับสามงวดสี่งวดติดคือกันนั่นล่ะ ย่ามหลุดกับหลุด สองงวดติดคือกัน เสียงฝนปอกแป๊กแป๊กพี่น้อง ฝนตกเมื่อคืนเมื่อวัน ไปใส่มาใส่ก็ยากมันจื้น ลาวเซียนมืด อ๋อมาเบิ่งน้ำกัน มาแบบใด ไปแก้มือใดได้อมือแรกเนี่ย ถ้าหลุดพอสามงวดพี่น้องเฮาหนีป่าเด้ หก เจ็ด สาม สี่ ห้า วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างกับหกกับเจ็ดนั่นแหละพี่น้อง แต่ก็ต้องเขียนใหม่คือเก่า เดี๋ยว เอฟ ซี สิว่าวิ่งตัวไหนคือเก่าเนาะพี่น้อง หก เจ็ด หกสิบ่มาอีกบ่เนาะเนาะหกนี่เนาะ หกนี่ เพราะว่ามันมาสองงวดนะมันสิบ่มาอยู่บ่ สีป้ายกับสีเดียวกันเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นฟองล่างเลขเจ็ดนี่ แล้วสิบู ปลาบูหมอกมากเจ็ดนี่ หกกับเจ็ดระวังหกน้ำเนี่ยล่ะพี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ทั้งเสียงฝนทั้งเสียงพัดลม หกสาม หกสี่ หกห้า ส่วนเลขสามตัว แปด เจ็ด สี่ หก หก สามเลขสามตัว สองคู่คือเก่า ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเพิ่นเน้นให้ที่ เจ็ดสี่ หกสามเนี่ย เน้นเทั้งติดหกติดเจ็ดนะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอเอา ของเซียนมืดมือแรกนี่ เลขวิ่งเพิ่นนี่หกกับเจ็ดแล้วก็สามสี่ห้าเพิ่นให้วิ่งหกกับเจ็ดเพิ่นเน้นเจ็ด เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าหกสามหกสี่หกห้าเพิ่นเน้นเจ็ดสี่หกสามบนล่างไปกลับ เลขสามตัวนี่ แปดเจ็ดสี่แล้วก็หกหกสามนะพี่น้องเด้อ เอาตามนั้นครับผม มักชอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับผ่าน ขอบคุณเช่นมือได้หลายครับผมเอามันมันๆกันมือแรกนี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม